มาครับสวัสดีครับผมปอนโชนะครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กับ deck Tachyon Dragon นะครับ Galaxy Eye นั่นแหละแต่เป็น Galaxy Eye อัปเดตมาใหม่ไง คือแพ็คใหม่ก็เพิ่งมาผมก็เลยจัดเล่นแม่งเลยเมื่อวานก็ไลฟ์ฟาร์มเพชรไปแล้วครับอันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว เราไปดู replay ดีกว่าผมผมโชว์รอบเดียวพอนะเอารอบที่ชนะรอบเดียวด้วยเพราะว่ารอบอื่นแม่งขยับเลยบอกศัตรูก่อนก็ ศัตรูแบนเดตครับช่วงนี้กำลังฮิตเลยเขาแจกฟรีไง เอ้ยเฮียตอนสมัยก่อนนะกูเสียเป็นพันจัดโคตรยากไอ้เฮีย แต่เล่นง่ายนะแบนเดตอะ ก็เริ่มครับ มันโหลดช้าจังวะ ไป let's go ปึ๊บ ก็เริ่มตอนนี้มาผมก็ได้เริ่มคนแรกนะครับ แล้วทำก็เรียก หยุดก่อนไอ้เหี้ยอย่างแรกที่ทำก็เผื่อเมื่อกี้นี้ใครดูไม่ทันนะ ผมเรียกชวาชายออกมา แล้วมาชวาชายก็เลือกมอนแปดดาวในเด็กหนึ่งตัวที่เป็นธาตุแสง หรือมืดออกมาได้ผมก็เลือก Galactic Spiral ครับแล้วก็ Exceed มาเป็น ดากุเซียนนั่นเอง ขอลดนะอ่ะดากุเซียนออกมาปุ๊บดากุเซียนใช้ความสามารถครับ search Tachyon Prime Tachyon Prime ก็ดีดตัวเองลงปุ๊บ search กับดักเป็น Tachyon Transmission มันมาตัวเองปุ๊บทิ้งสองใบ Evo ครับ Exceed เปลี่ยนตัวเองเป็น Tachyon Dragon ธรรมดานะครับ อ่ะเขาใช้แมกนามัสมา เอานี่ออกเอาชวาชายออก ขออธิบายก่อนตอนนี้ที่ผมไม่ขัดเพราะว่าชวาชายเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์เล่นในหลุมนะครับไม่จำเป็น แล้วก็ผมรู้สึกว่าแมกนามุสก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น แต่ว่าที่ผมใช้อุระละขัดความสามารถของแมกนามุสเนี่ยเพราะว่ามัน search เนี่ยครับมัน search มังกร เมื่อจบ turn search มังกรได้หนึ่งตัวซึ่ง มันน่ากลัวครับแล้วศัตรูเล่นแบนเดต เพราะงั้นอ่ะ ผมประมาณนี้ก็ถูกแล้วครับ แมกนามุสออกมาไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับแต่ที่มันน่ากลัวคือเอฟเฟกต์ของมันนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำก็ ก็ขัดการเชิญก็ได้ครับเพราะว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็นเพิ่ม material ให้เขาหนึ่งอย่างไงแต่คืออันนี้ผมเล่นพลาดเอง ปึ๊บเชิญปุ๊บเป็นไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็ ทิ้ง monster ตามเลเวลครับสมมติคุณทิ้งตัวมันเองอ่ะมันเป็นเวลสี่ใช่ป่ะมันก็จะ search ได้แค่มอนเวลสี่หรือต่ำกว่า นะนี่แต่ผมเลือกทิ้งไอ้นี่ Dark End Evolution Dragon นะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ครับผมก็ใส่มาเพราะมันเท่ Search After Go อันนี้ก็เปลี่ยนดาวเป็นแปด After Go ลงไปปุ๊บ ก็ลิงก์ เป็น How Hope Harbinger ครับ Harbinger ออกมาผมก็จับอีกสองตัวนี้ลิงก์ต่อ เป็น Galaxy Eye Prime Photon Dragon นะครับ Prime Photon ก็ Exceed อีกขั้นเป็น Neo Prime Photon นะครับ Neo Prime Photon ลงมาปุ๊บแมกนามุส แมกนามัสลงไปครับ แมกนามัสก็ใช้ความสามารถครับ search search ลูเบเลียนขึ้นก็ในผมก็เล่นพลาดเลยเหรอครับ ดูได้แล้วไปครับผมจะเล่นพลาด อ่ะ เขามีเอ็กเคเซีย เอ็กเคเซียเนี่ยโกงมากนะครับ โกงมาก คือผมไม่รู้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วแต่เหมือนว่ามันจะจับมอนในสนามเราไปฟิลได้ แล้วเรามีแมกนามุสมันไม่แมกนามุสครับเพราะงั้นอ่ะมันน่ากลัว ผมเลยใช้ Tachyon Transmission เผื่อใครไม่ get ความสามารถนะครับ Tachyon Transmission เนี่ยจะเป็นต้องมี Galaxy Eye ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เท่านั้นเอ้ยไม่ผมไม่มั่นใจว่า Prime ก็ใช้ได้หรือเปล่าแต่ตอนที่ผมมี Prime อ่ะผมใช้จากบนมือไม่ได้นะผมต้องเรียกตัวนี้ออกมา เหมือนว่ามันจะระบุไว้แค่แบบ Galaxy Eye Tachyon Dragon อย่างเดียวครับ เพราะงั้นนะผมไม่แน่ใจเลยแต่ว่า Transmission ใช้จากบนมือได้ครับ ก็ Transmission ลงไป แก้ Ecclesia ปึ๊บ Ecclesia กับเขา deck เขาหมดเขาไม่เล่นเขาจบ turn ครับผม พอ turn ผมเนี่ยผม draw Nebula Dragon ขึ้น Lubellion ไป ลงตัวนี้คือจุดที่ผมเล่นพลาด เขาเปิดมาแล้วเนี่ยไอใบเนี้ยไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกไม่ต้องสนใจมันครับมันการ์ดมันกากครับผม ปึ๊บ search Druiswurm แต่ผมเนี่ย ดันไปลง Druiswurm ซึ่ง Druiswurm เนี่ยใช้ monster แสงหรือมืดนะครับซึ่งในหลุมเนี่ยผมมี Lubellion ตัวเดียว มันต้องทิ้ง Lubellion ครับเพราะงั้นอ่ะ ผมจะไม่สามารถ search Bandage Regain ขึ้นมาได้ก็จะไม่ใช่ full combo นะครับ แต่ก็บอร์ดก็ใหญ่พอสมควรละผมก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่ผมก็เรียก Galaxy Stealth Dragon ออกมา อ่า Druiswurm ทำลายนี่ครับ คือมันสามารถ Bandage monster แสงหรือมืดจะสื่อสารได้ แบนเออ Bandage ไปสื่อสารได้ครับผมเพราะงั้นก็ Druiswurm ผมก็ไร้ประโยชน์ครับ ไป ผมก็ลิงก์เพิ่มเลยแล้วก็ Exit เพิ่มเป็น Cipher Blade Cipher Blade ก็ฟัน ปุ๊บเขาเปิดมาเป็น Infinite Impermanence ชี้ไปที่ Neo Galaxy Eye Prime Photon Dragon นะครับ ชี้ปุ๊บอ่าสนิท นิ่งโดนทำลาย อ่า ผมขึ้นเป็น Full Arm Photon Full Arm Photon ก็ถอด After Go ระเบิดบึ้ม แล้วก็ After Go เรียก Galaxy Eye ธรรมดา แต่เหมือนว่าไอเนี่ย ผมไม่รู้ว่าช็อตไหนนะที่มันโดนลด damage ครึ่งอ่ะ ต้องไม่รอดูแต่เหมือนจะเป็นความสามารถไอเนี่ยแหละ ปุ๊บเนี่ยเห็นปะเข้าไปพันเก้าน่าจะเป็นความสามารถของตัว Stealth ฮะ มันจะเป็นความสามารถของตัว Stealth อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมไม่สามารถตีให้มันตายได้ ทำอย่างเธอหนึ่งเขาก็เลยเปลี่ยน Harbinger เป็นซูช เพื่อที่จะ turn หน้า เผื่อใครไม่รู้นะครับ deck Branded เนี่ย เปิดกัน ผมขอหาเอาบัตก่อน นี่ พอเล่นเอาบัตเนี่ยคือมันหมอบสภาพคว่ำหน้าเพื่อจับฟิวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยฟิวชั่นได้หมดเลยนะครับซึ่งนรกมากนะครับ อ่ามันใช้ super fusion ทิ้งมัน คุณเห็นไหมครับว่ามัน เอาซูช กับฟูอาร์มออกไป เพื่อเรียกนี่ มาร์ค มาชดากอนนะครับ อ่ามันก็ฟิวชั่นอีกรอบเป็น กาโกนัวซึ่งตอนนี้เกมตึงแล้วนะครับ เทคเนี้ยกาโกนัวไม่สำคัญเท่าไหร่แต่เทคมันสำคัญคือเทคตอนมันตายครับผม เดี๋ยวรอดู อ่าการูล่าก็ดอหนึ่งผมก็จบ จั่วปึ๊บ ขึ้นเบสซิ่ง เบสซิ่งขึ้นมือนะครับ เบสซิ่งขึ้นเนี่ยอ่ะเมื่อได้ทาคิออนคาวผมก็สไปรัลก็ฟื้นตัวเองชุบปึ๊บ ทีนี้ก็หนึ่งใบขึ้นมือได้ฟรีๆผมก็เรียกมานี้ แล้วก็ขึ้นตัวเอง ปึ๊บ อ่ะ search Transmission อ่ะขึ้น เอาคาว คาวขึ้นเป็น อะไรซี่ นี่ครับ อ่ะ หลายๆคนอาจจะงงทำไมผมขึ้นเป็น Underworld Goddess เพราะผมขึ้นเป็นตัวอื่นน่ะและผมไปตีกาโกนัวตายหรือทำลายมันเนี่ย สิ่งที่ออกมาครับมันจะไม่ใช่แค่กาโกนัวครับ มันจะเป็นสิ่งที่เหี้ยกว่านั้นครับ เออ มันจะเป็นตัวที่เหี้ยมากซึ่งก็คือ เดสเพียลูลูวาลีครับ นี่คือตัวที่เหี้ยมากๆนะครับ ใครไม่รู้เนี่ย เดสเพียลูลูวาลีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมเอาตอนนี้ผมเข้าใจ เหมือนแบบ เมื่อคุณสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ใช่ไหมมันจะเพิ่มพลังตัวเองห้าร้อย ซึ่งมันสามารถเลือก negate monster หนึ่งตัวในสนามได้ และที่สำคัญมันไม่ติด once per turn นะครับ มันใช้เท่าไหร่ก็ได้ ไอ้เหี้ยคือมันโกงมากเพราะงั้น นี่คือการ์ดสามัญที่ควรมีครับ Underworld Goddess แก้ได้หลายสถานการณ์มากของดีครับ เราก็ตีปิดไปบึ้มจบครับผม